เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าต้องเอามาเตือนกันอีกแล้วด้วยความเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานเพราะล่าสุดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้าโคราชออกมาประกาศว่าพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายและเสียชีวิตไปแล้วถึงสิบเอ็ดรายค่ะสวัสดีค่ะนนทยรัตน์นะคะโรคไข้หูดับเนี่ยไม่เคยหายไปจากสังคมไทยจริงๆด้วยความเชื่อและก็พฤติกรรมการกินล่าสุดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้าโคราชออกมาประกาศเตือนนะคะให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังเรื่องของการกินหมูดิบโดยอย่าไปใช้ความเชื่อนะคะว่ากินกับสุราแล้วจะช่วยฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ไม่สามารถทำได้บีบมะนาวก็ไม่ได้กินสุกๆดิบๆก็ไม่ได้หรือว่าการปิ้งย่างก็ควรระมัดระวังปิ้งให้สุกย่างให้สุกแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์ด้วยเพราะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอคคัสซูอิสนะคะซึ่งทำให้เกิดโรคไข้หูดับผลก็คืออาจทำให้หูดับอาจทำให้หูหนวกถาวรหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้เพราะล่าสุดเสียชีวิตไปสิบเอ็ดรายแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานพี่น้องชาวอีสานต้องระวังกันด้วยนะคะนอกจากนั้นที่น่าสนใจคือมีการเตือนไปถึงพ่อครัวแม่ครัวที่ทำหน้าที่ในการปรุงอาหารปรุงอาหารที่มาจากหมูดิบก็อาจทำให้เสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียนี้ได้จากการสัมผัสหมูนะคะแล้วเรามีแผลตามมือแผลมีดบาดหรือว่าแม้กระทั่งแผลเล็กๆตามเล็บเนี่ยก็อาจทำให้มีความเสี่ยงได้ซึ่งอาการของโรคตอนแรกก็จะมีอาการปวดหัวรุนแรงนะคะต่อมาก็จะมีอาการเวียนศีรษะสูญเสียการทรงตัวมีอาการช็อกหูเนี่ยไม่ได้ยินสุดท้ายอย่างที่บอกไปว่ารุนแรงที่สุดคือเสียชีวิตและล่าสุดตอนนี้จำนวนผู้ป่วยรวมหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายแล้วนะคะสูงสุดอยู่ที่โคราชนะคะแปดสิบรายเสียชีวิตไปแล้วถึงเจ็ดรายชัยภูมิเนี่ยมีผู้ป่วยยี่สิบเจ็ดรายเสียชีวิตไปแล้วสองรายสุรินทร์มีผู้ป่วยอีกสิบห้ารายเสียชีวิตไปหนึ่งรายและบุรีรัมย์มีผู้ป่วยสิบสามรายเสียชีวิตไปหนึ่งรายค่ะยังไงต้องระมัดระวังกันนะคะเลือดหมูอะไรก็ตามต้องทำให้สุกจริงๆอยากจะให้ยึดหลักแบบนี้นะคะอาหารอะไรก็ตามที่เป็นเนื้อสัตว์ปรุงสุกเอาไว้ปลอดภัยกว่าเพราะเราไม่รู้ว่านอกจากเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคไข้หูดับอาจจะมีเชื้อโรคตัวอื่นที่ปะปนมาก็ได้ด้วยความห่วงใยนะคะถ้าทุกคนคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วทุกคนล่ะคะมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ